มึงกระโดดโบ้ล้นตา ปาดไปหน่อยสองแล้วน่ะ ปาดโอ้ย
บ่เฮาไปคือบ่พอ
คอยว่าคอยว่าสิน้ำก้นเจ้าไปถ่ายคลิปว่าสั่นเห็นบ่
คนนั่น คิดว่าคน ไม่งัดคอขึ้นก็บ่ได้เบิ่งเบิ่งงอเบิ่งงอเอวไว้พุ่น
ปาด โอ้ยล้นตาล้น คนน่ะ คนน่ะโอ้ยซ้อนพี่น้องพี่น้องมามึง เห็ดเหลืองจ้ะ พอเห็นคนละใบมันอีหยัง คนละใบมันใบใหม่ คนละเอา อันนี้ไปจิ้มเขา เห็ดเหลืองมันดอกหนึ่งข้างในปะจ้ะ นี่แหละ เห็ดเพิงโอ้ยเห็ดเพิงพี่น้องโอ้ยเห็ดเหลืองว่าจ้ะเห็ดเพิงนี่แหละแต่ว่าดอกเขาสีเหลืองวะ เอาเห็ดตัวนี้ดอกสีเหลืองซะบ่ เอาแล้ว นี่ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยหกคักพี่น้องโอ้ โอ้ยสองดอก บนดอกหนึ่งแม่นบ่ โอ้ แม่นบ่ละโอ้บ่แม่น โอ้เห็ดเพิงเห็ดเพิงอยู่นี่ดอกเหลืองพี่น้องละ โอ้ย อืม ว่าล่ะ เดี๋ยวเบิ่งใหม่ก็ได้ว่ามันสิมีอีกบ่คุณ ดอกหนึ่ง หลังดอก โอ้ยมีแต่ไม้ ดอกน้อยดอกนี่ อืม ยายปิกหรอบ่แม่น ยายปิกหรอบ่แม่น เฮ็ดอันนี้นึกว่าแม่นเฮ็ดเพิงอัน ข้ามไหมแค่เขาเฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงเขานี่แหละแต่ว่าเขาสีเหลืองพี่น้อง โอ้ย มันได้สองดอกวางเลย เมื่อกี้ได้เพิ่มอีกเนาะ ว่าสิหมุนได้พี่น้องเอ้ย ว่าสิหมุนได้เอาเดี๋ยว เอาไม่ออกก่อน ว่าสิหมุนได้ มองเขามองลงมองขึ้นไหม มองลงมองขึ้นไหมยากนี่สิลงไปอีกเยอะไปอะไรมึง มึงดอกนี่นะล่ะเขาคือว่าอยู่จังสี่ล่ะ เออยายปิดจะเอาจังใดนี่เขาจะเอาจังใดนี่ มึงน่ะ เออน่ะ คน โอ้ยเขาจะเอาจังใดล่ะแม่ เดี๋ยวจัดการก่อนเดี๋ยวจังเสียว <laughs> มึงเอาเด้อพี่น้อง มึงดอกนี้มันบ่ยังสภาพดีดอก <laughs> มันยังมาอยู่จังสี่เนาะโอ้ย มันละเงือดหลายเห็ด <laughs> ผู้ใดดอกหนึ่งมันพุ่น ลูกข้างล่างข้างไหนพุ่นโอ้คนมาสิเอาใด ป้าดโอ้ตาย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 แน่ๆโอ้ยมึงนะสภาพข่อยหมุนกับพ่อแห้งเลยพี่น้อง มึง โอ้ย มึงสภาพข่อยหมุนนั่นแหละ หมุนคักก็เป็น หมุนคัก โอ้ยยอมยอม ดอกนึงพี่น้อง โอ้มันเถ่าเลยเด้อล่ะเขาเขาไปเอาอยู่บ่ เถ่าคักเถ่าเนี่ย เปิ้งเซิงอยู่ เห็นบ่ ดอกหนึ่งอยู่ไหนพี่น้อง เสียละ ป้าไม่อยู่ไกลจ้ะมันอยู่ที่พะวอพุ่นเห็นบ่ ป้าด อ๋อดอกอยู่ข้างในอยู่อยู่ในพุ่นไหม ย้ายปิดมาหนึ่งหันนะอยู่ในหลืบพุ่นนะสี่ดอกมันเอาว่าท่านใดอยู่ เอา ข้างในล่ะพี่น้องดอกนี่ ธรรมชาติสวยสิได้กินเพิ่นนี่ ออกอยู่น้ำจังสี่เนาะโอ้ย มันน่ะ ที่เอาใดบน โอ้ยคอย เปิดแหง อืมเอา แล้วอยู่ทางไหนดอกอยู่ทางไหนเขาสิเอาได้จังไดล่ะพี่น้องว่า สิเอาอยู่บ่ สิเอาเพิ่นอยู่บ่ฮะ น่ะ โอ้ยเมื่อย มันดอกนึงอยู่ไกลๆพุ่นพุ่นพุ่น ดอกนึงก็อยู่ข้างในอ่ะพี่น้องก็เป็นแนวอื่นเลยพี่น้องมึงนะมึงก็เอาบ่ได้มึงมึงเสียได้พุ่นพุ่น สี่หาดอกก็ไปเอาเลยลูกพี่ข้างใน บู๊บ่แม่นธรรมดา บ่ตั้งเต็มอยู่ปานนักโลปโลดเห็ดไหม แต่ว่ามันอยู่ไหนโพดโอ้โอ้บ่ไหวบ่ไหว ข่อยถอนข่อยถอนตัว ข่อยบ่ได้มาเป็นหนี้เห็ดอยู่เด้
ข่อยก็บ่ได้เป็นหนี้แต่ข่อยอดใจบ่ได้ เห็นบ่ได้
ข่อยเห็นข่อยต้องเอามันบ่ โอ้สุดยอด
ก็มาก็เฮ็ดเท่าอยู่เด้
ทางพุ่นกับพ่อทางพุ่นโอ้พี่ตาบ่แม่นธรรมดาเด้เนี่ยพวกหมู่เจ้านี่แหม นี่ตานี่ตาจอมยุทธพุ่นน่ะปุ้ยจอมยุทธ
จอมยุทธ
จอมยุทธเอาเห็ด
เอาละกูกูคือสิมันได้ละบัดนี้
ใกล้เราไปใกล้เราไป เอ้ย มึงพี่น้อง ลูกพี่ข่อยว่าเก่ง
ฮะ
หยุ่ม
ฮอดดอกปีเด้อ
เดี๋ยวขึ้นปะนั่งยังมาตลอดอ่ะ
ฮอดแล้ว
โอ้ย
มาได้ว่าเท่านั้น
โอ้ย ก็ยังหัวเด้โอ้ยตายโอ้ยเงือแต่มันเก่งหลายโอ้ยยอมยอมยอมข่อยสละสิทธิ์เลยข่อยบอกเอา เออข่อยสละสิทธิ์เลย เอาเลยลูกพี่เอาเลย <laughs> หาหกดอกเลี้ยงกันเป็นเป็นแถวไปเลยนั่นทางริมใจน้ำ ใจน้ำนะแม่จอยไม่อ่อนไม่อ่อนดอกบ่บ่บ่เท่ากับมี โอ้โอ้ขอบ่ไหวแล้ว ฮะได้แล้วปะ โอเคล่ะ โอเคล่ะ
แต่ว่ามันเอาบ่ได้
โอ้เห็นแล้วมันเอาไปตั้ง
อืม
โอ้ยยอมยอม
บ่ได้
สุดมันมาสารพัดทาเลย ถ้าถ้าของดากก็มีเอ้าโอ้ยเห็นหัวนี่ได้หรอบ่
บ่ได้ดอก
อืม ที่ทาไหมเอาทาไหมเอาทาไหม
ยางมาทุบดู ยางยางยางใส่น้อยบาด
เอาทาไหมลูกพี่เอาทาไหมมันได้ ยอมหยุดว่าเก่งแต่เอายอมยอมโอ้ย
ที่ได้บ่ดอก
ผู้ขาซ้ำนี่ผู้ขากับเมื่อยแล้ว โอ้ย อ๋อกินข้าวบ่ เออไปกินข้าวกันไปไปกินข้าวกันขอยอมแพ้ขอยอมแพ้เจ้าแล้วยอมหยุด
ที่ได้บ่ได้ดอก บ่มี
นี่พี่น้องได้ปีกได้ซ้ำ
ขอเจ้าหนึ่ง
พอแล้ว
ขอขอออก
ไปขึ้นไปกินข้าวกันไป
ขอยังออกล่ะ
พี่น้อง เต็มตาสู่คนละพี่น้อง เต็มตาแล้วเต็มตาแล้วพี่น้องโอ้ยนี่จะดอกเทาๆจอมหยุดกระได <laughs> ไปไปกินข้าวบัดนพี่น้องจ๋า โอ้ย จอมหยุดบ่ไหวแล้วจอมหยุดจอมหยุดเมื่อย <laughs> จอมหยุดเมื่อยแล้วเว้ากับเว้าเด้อฮะ โอ้ยมันท่านั้น โอ้ยมาล่ะพี่น้องมาล่ะ มันมันธรรมดาโอ้ย
ตรงนี้เกียบเหยียบด้วยลงไปนี่ไม่อยู่ใต้ใต้ใต้เต้ยเริ่มที่เลยไหม
พี่น้อง ป้าดซ้อนดอกนี่ไหม ปานนั้นก็ยังอันเอาบเละอยู่เนาะเขาเขามุนเหมิดเละเลย <laughs> ไม่แต่ดอกเถาๆเนาะโอ้เขาบ่เถาเดี๋ยวจังไดเขาลีดีหาย โอ้ยอมยอมยอมมา โอ้ โอ้ปานนั้นก็ได้แต่ดอกนุ่มๆแท้
เขาบอกเลยค่ะ
ดอกน้ำบีติมาแล้วเดี๋ยวมานำเด้อ ว่านางใหญ่กว่านั้นอีก
อ๋อเดี๋ยวไปเป็นเสีย
บ่ได้เสียดอก ไอ้อย่างก่อย ตายอย่างก่อย
ไปไว้ในสวนนั่นแหละ
อืมยังอยู่ในสวน ก็เลยหิมตาก่อนแล้วห่างมัน
อ่ะ กินข้าวพี่น้องกินข้าวโอ้
เงินจ้าเป็นลมเป็นเวียนเวียนเวียนศีรษะไม่ได้สิใหญ่อ่ะ
โอ้ ยเนาะ ป้าสิหอบเมียจังเลยนะ ล่นตาสู่คนพี่น้อง
อืมได้ได้ดอกมะม่อนสองสี่ดอก รุ่นนี้บีติมหัก
กินข้าวแล้วก็สิ
บ่บ่เห็นแล้วเสีย
โอ้ยเห็ด โอ้ยเมื่อย อ้วนผู้เอาเห็ด <laughs> โอ้ พี่น้องพุ่น
ทหารใช่
โอ้ย เห็ดใหญ่อีกแล้ว ปาด โอ้ซ้ำบ่ซ้ำดอกนั่นเนาะจ่อย บ่ซ้ำดอกอยู่ได้เท่าๆมาเศร้าไหม
บ่ซ้ำบ่ซ้ำแต่ว่ามันแกนกว่ากัน
เออบ่ซ้ำเออตะวันแกนแมน
มันแกนกว่ากัน
พี่น้องว่าเมืองได้เติมกันมาอีกเรื่อยๆพวกนั้นล่ะ
นี่ดอกนี่ดอกหนึงเขาใส่ตาบ้างค่ะ
ว่ามันธรรมดาอยู่บ่ จะว่าบางทางพุ่นก็ได้ฮอดเฮ็ดตินแฮด
สิบสองดอกค่ะ
มีแต่
ผู้ใดนั่น
ตาปะหน่อย
ของอีตานของหน่อยตั้งอยู่พี่
การบ่ เตียปะหน่อย <laughs> นี่แต่ย้ายปีกบ่ได้น้ำหมูพี่น้องไอ้เฮ็ดกุญแจรถเสีย แล้วมันมีอารมณ์หาเห็ดเลยจ้า
โอ้ยเห็นผู้เนี้ย
อืม บ่มีอารมณ์หาเห็ดเลยกุญแจเสีย
ผมใหญ่กว่าหนาคนพี่น้อง ใหญ่กว่าหนาคนค่ะ
<laughs> โอ้ย
หนาคนก็ไม่ใหญ่เป็นนี้นะคะหนาคนหนาหน่อยๆแหลมๆ
โอ้ยธรรมดาได้ฮอดเฮ็ดอันนี้ จอยอาการมามังอ่ะ
เฮ็ดตินเฮ็ด
มาก่อนเขาได้สิบสองดอกมาเนี่ยมองเดียวนี่ บุ้
ได้กระซ่างผมผู้เฒ่าอีห่า
ย ไม่ตาไม่ตาหวานหวานนะแม่ฮะ
บัง
<laughs> ไอ้มาเลย
กูไปปิดป้าน้ำหันกูบังหัน
โอ้ยพ่อบ้านเอากุญแจรถมาส่งพี่น้องเอ้ยข่อยบ่มีอารมณ์เห็ดไอ้หาเห็ดดอก <laughs> ป้าป้าจะได้เมียล่ะ
กูไปปิดป้าน้ำหันกูก็บ่พอ
คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ โอ้โอ้ อันเดี๋ยวมันจอดตรงรถเขา